แต่ว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นต้องยอมรับว่า ผู้บริหารท้องถิ่นที่เข้ามาและจะทำอะไรให้สำเร็จสักเรื่องหนึ่งในการทำงานในการพัฒนาท้องถิ่นซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากและก็ต้องใช้เวลาเนี่ยการตัดสินใจของประชาชนในการเลือกผู้บริหารในระดับท้องถิ่นนั้นเนี่ย เป็นการตัดสินใจภายใต้การวัดจากผลงาน ตัวผมเองโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการกำหนด วาระสองวาระขององค์กรปกครองท้องถิ่น สำหรับนายกรัฐมนตรีรัฐธรรมนูญกำหนดครับว่านายกรัฐมนตรีเป็นได้ไม่เกินสองวาระหรือแปดปีนะครับ แต่ว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นต้องยอมรับว่า ผู้บริหารท้องถิ่นที่เข้ามาเนี่ย และจะทำอะไรให้สำเร็จสักเรื่องหนึ่งในการทำงานในการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากและก็ต้องใช้เวลาเนี่ย เขาต้องการความต่อเนื่องนะครับต้องการความมุ่งมั่นแล้วก็ต้องการการสร้างการยอมรับของประชาชน ดังนั้นความต่อเนื่องของผู้บริหารท้องถิ่นหลายๆมิติเนี่ยมีความสำคัญ ตัวอย่างขององค์กรท้องถิ่นหลายแห่งที่ทำงานประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการศึกษาการดูแลพี่น้องประชาชนการจัดการสิ่งแวดล้อมการจัดการเรื่องวัฒนธรรมการพัฒนาเศรษฐกิจ กิจกรรมเหล่านี้ทั้งหมดไม่ได้ทำเสร็จภายในสี่ปีหรือแปดปีแต่เป็นความต่อเนื่องที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ดำเนินการอย่างมุ่งมั่น และที่สำคัญมากก็คือว่าผมคิดว่าการตัดสินใจของประชาชน ในการเลือกผู้บริหารในระดับท้องถิ่นนั้นเนี่ย เป็นการตัดสินใจภายใต้การวัดจากผลงาน ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ควรจำกัดครับในเรื่องของวาระสองวาระติดต่อกัน เพราะว่าถ้าจำกัดวาระแล้วเนี่ยสมัยสองเนี่ยเรามักจะเห็นครับเราเคยทำมาแล้วแล้วเราก็เห็นชัดเจนว่า ผู้บริหารท้องถิ่นจำนวนหนึ่งก็ไม่ทำอะไรแล้วเพราะว่าต่อไม่ได้หรือไม่ก็ต้องไปสร้างทายาทนะครับหรือไม่ก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ทิ้งทวนกู้ยืมเงินมาเพื่อมาบริหารท้องถิ่นโดยไม่สนใจเรื่องเงินสะสมไม่สนใจเรื่องนโยบายผมคิดว่าข้อเสียน่าจะมีมากกว่าข้อดีครับ